ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีช่วงเย็น พอดีไปธุระมา ครับผม ไปธุระมาแล้วถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม โอ้โห วันนี้รถติดมากเลยครับ รถติดมากเลย วันนี้เป็นวันอะไรเนาะรถถึงติด ทำไมรถถึงติดเนาะวันนี้ติดมากเลยครับ ดูสิครับทุกคน ดูสิครับทุกคนรถติดมากเลย ฝั่งทางเนี้ย ติดยาวเลย ยาวเหยียดเลย ติดตั้งแต่นู้นตั้งสามแยกบิ๊กซี ครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงจะหกโมงแล้ว เข้าหกโมงแล้วล่ะ ครับ พอบันทึกคลิปอยู่เลยไม่ได้ดูเวลา ครับผม ติดเห็นไหมครับติดยาวเลย ฝั่งนู้นก็เป็นมอราม ครับ ให้เพื่อนได้ชมกัน ครับ รถติดรถติดรถติด แต่คนเดินเงียบคนเดินน้อย วันนี้เป็นวันหวยออก วันหวยออก แต่ว่ารถติด ครับผม รถติดยาวเลย ยาวเหยียดเลยครับ อ่ารู้แล้วนะครับทำไมรถถึงติด โอ้โหไม่ใช่ทางม้าลาย เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครรับผิดชอบ ครับผม อันนี้จะเป็น สามแยกโรงเรียนเทพลีลา ดูแล้วนะครับทำไมรถถึงติดวันนี้ เพราะเป็นวัน ทีมชาติไทยเรา แข่งขันฟุตบอล กับ ประเทศจีน ครับผมที่สนามกีฬา รถถึงติดครับ ทุกคนเขาก็ไปเชียร์บอลกันครับผม สวัสดีครับ โอเคครับผมจะหยุดพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ